ยังยัง
เลยฮะ อ๋อเหรอ
เป็นยังไงคะคุณคุณฮั่น
ก็สวัสดีผู้มีพระคุณทุกท่านนะคะ
อ่า
ค่ะ อันนี้ไม่ได้ลงสมัครนะคะ
<laughs> ใช่คุณแม่เขาเป็นคนน่ารัก
ค่ะ
ก็
ครับ
อะไรนะคะขอขอ
อยากจะอยากจะถามว่าอันนี้ก็ลืมเลยนะคะคุณฮั่นเป็นยังไงลูกชายคนนี้นี่ได้ดั่งใจเราขนาดไหนคะ
ครับ
เอ่อ
อืม
เกินเกินเกินร้อยเกิน
เกินร้อยนะคะ
เกินค่าเลยใช่ไหมฮะ
และถามว่าคือเขาอยู่ใครมากที่สุด
อืม อยู่กับแม่
ครับ
กับแฟนคลับ
อ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋ออ้าวเหรอที่มาอยู่กับแม่
แฟนคลับนี้ต้องช่วยดูแลดีๆแทนคุณแม่นะเออ
พี่พี่สื่อทั้งหลายเนี่ยค่ะต้องยังไง
อ๋
ค่ะ
ต้องต้องขอบพระคุณ
อ ครับ
มากๆเลยนะคะขอบพระคุณไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาขอบพระคุณและถามว่า
ครับ
ภูมิใจลูกชาย
ครับ
ภูมิใจมาก
คนนี้ขนาดไหนคะ
มันมันประมาณค่าไม่ได้อะค่ะ
โอ้โห
คือเราไม่รู้เราจะใช้คำพูดยังไงนะคะ
เยอะมากนะครับผม
ค่ะ
นี่
อ่าฮะครับคุณแม่คุณแม่ปรบมือก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวคุณแม่อาจจะแบบซึ้งได้โอเคครับ
ซึ้งอ่ะ คุณแม่ซึ้งแล้ว
และเนื่องในโอกาสวันแม่แบบนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวทั้งสองท่านนะคุณฮั่นและคุณมีนเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะมีความพิเศษหรือว่าเซอร์ไพรส์มอบให้กับคุณแม่ด้วยนะครับผมมาเลยฮะนี่
ค่ะ
เดี๋ยวดูกันแล้วฮะว่าทั้งสองท่านนี้นะครับจะอันนี้มาแล
ว่าอะไร ใช่ค่ะนี่ค่ะเพราะว่าเราบอกไปแล้วนะคะว่าวันนี้เนี่ยทั้งสองท่าน
้วมาแล้วนะครับเดี๋ยวคุณแม่ คุณแม่ครับเชิญคุณแม่นั่งเลยครับอ่า
ค่ะจะมีอะไรมาเซอร์เซอร์ไพรส์คุณแม่แล้วก็แฟนคลับด้วยค่ะ
ทีละคู่ทีละคนนะฮะ อ่ะไม่เป็นไรนั่งพร้อมก่อนเดี๋ยวเริ่มที่คู่ของคุณคุณมีนก่อนนะโอเคครับเชิญครับ
คุณมี ค่ะ
มาครับอ่ะเก็บโอเคครับผมเก็บ โอเคนะฮะ มีอะไรบอกบอกได้เลยครับผมรักคุณแม่มากหรือ่ว่าอยากจะเป็นเด็กดีหรืออะไรเชิญได้เลยครับผมอ่ะถ่ายภาพด้วยกันคุณฮั่นครับผมเชิญครับคุณฮั่นครับ
นี ค่ะ ค่ะแล้วก็ อ่ะคู่ต่อไปเชิญคุณฮั่นเลยนะคะ
อ่านะฮะอันนี้ก็จะเป็นภาพความประทับใจนะครับผมเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองท่านปกติทำอยู่แล้วตอนอยู่ที่บ้านนะครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยครับก็ถือว่าทำแล้วเนี่ยเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆนะ
ค่ะ ใช่แต่แต่ค่ะแต่ก็คือคุณอย่าทำแค่วันนี้วันเดียวนะคะเฉพาะวัน่แม่คืออยากให้ทำทุกๆวันนะคะ
แล้วก็รุ่นเดียวกับพวกเรา ใช ใช่แล้วนะครับผม อ่านะก็เก็บภาพได้เลยครับทีมงานครับก็ต้องย้ำด้วยนะฮะว่า
ค่ะ
วันนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นวันที่ดีมากนะครับว่านี้เนี่ยนะครับทั้งสองท่านนี้ก็ถือว่าเป็นศิลปินดาราแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับก็แสดงออกในการรักแม่แบบนี้เนี่ยน้องๆวัยรุ่นเอาเป็นตัวอย่างที่ดีมาก
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่อยากจะให้ทุกท่านนะคะทำเป็นตัวอย่างหลังจากที่เห็นภาพของคู่แม่ลูกที่น่ารักแบบนี้แล้วกลับบ้านไปซื้อพวงมาลัย
ครับ ฮะ
นะคะแล้วก็กราบคุณแม่แล้วก็คุณพ่อด้วยก็ได้นะคะ
ใช่แล้วนะครับผมอ่ะพี่ๆสื่อมวลชนครับถ้าเก็บภาพโอเคแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าสู่ซีนต่อไปโอเคครับเก็บภาพต่อนะฮะเอาให้ครบก่อนนะครับอันนี้เป็นภาพความประทับใจ
คือจริงๆทั้งสองท่านนี่ก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะได้อยู่กับคุณแม่ด้วยอยู่แล้วนะคะอาจจะทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมดีๆแล้วก็มีโอกาสแบบนี้ก็นี่แหละค่ะเห็นภาพแล้วซึ้งอ่ะ
อ่าฮะ ครับ ใช่ คือเราสองคนดูเราก็อยากจะทำเป็นตัวอย่างนะก็ถือทำให้เกิดสิ่งดีขึ้นมานะครับผมโอเคนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอเคนะครับผมเก็บภาพเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมีการถ่ายภาพรูปกันเป็นที่ระลึกด้วยนะครับผมทั้งสี่ท่านนะครับผมเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเชิญทั้งสี่ท่าน
ครับเชิญทั้งสี่ท่านก่อนนะครับเก็บภาพก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะมีการถ่ายรูปกับผู้บริหารด้วยนะครับเดี๋ยวเชิญทั้งสี่ท่านก่อนนะฮะ
ด้านล่าง ค่ะ ค่ะ เชิญด้านล่างเลยใช่ไหมคะเชิญด้านล่างเลยนะคะ
เชิญด้านล่างเลยครับผมให้พี่ๆสื่อมวลชนเก็บภาพนะครับกับงาน To Mom With Love นะครับจากศูนย์การค้า Terminal Twenty Oneนะครับนี่คือซีนแรกนะครับซีนแรกเราได้ทั้งสี่คนสี่คนสี่ท่านนี่นะฮะ
ค่ะ
ถ่ายรูปก่อนนะครับ
สำหรับในงาน นี้นะคะวันนี้ก็เป็นการจัดงานเป็นวันแรกด้วยนะคะงานของเราเนี่ยก็ยังจะจัดกันไปจนถึงวันที่
ครับ ใช่แล้ว
สิบสาม สิงหาคมนะคะว่างวันไหนเนี่ยก็มาในงานนี้ได้
ใช่ครับ
แล้วก็ไฮไลท์สำคัญของเราอีกหนึ่งวันนั่นก็คือวันที่
มาได้เลย
สิบสอง สิงหาคมค่ะ
ใช่แล้วนะครับผมมาร่วมจุดเทียนชัยกันนะครับโอเคครับซีนแรกนี่นะครับเดี๋ยวให้ทั้งสี่ท่านถ่ายภาพร่วมกันที่ระลึกก่อนนะครับแต่ที่ซีนต่อไปเนี่ยนะครับเราจะมีผู้บริหารทั้งสามท่านเลยครับจากศูนย์การค้า
ค่ะ
Terminal Twenty One ขึ้นมาร่วมถ่ายภาพกับเราด้วย
ใช่ค่ะตอนนี้ก็
ครับผม
ให้พี่ๆช่างภาพได้เก็บภาพประทับใจของทั้งสองคู่นะคะ
ครับ
คุณแม่คุณลูกนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวในช่วงต่อไปนะคะ
ครับผม อ่ะ
เราจะมีแขกผู้สำคัญนะคะเป็นผู้บริหารของเราทั้งสามท่านค่ะ
โอเคครับอ่ะ อ่ะเรียนเชิญเลยนะครับคุณสมาพรคำชายนะครับผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมการตลาดศูนย์การค้า Terminal Twenty One ครับปรบมือด้วยครับ
ค่ะ แล้วก็ท่านต่อไปค่ะคุณปานิสาเมืองแก้ว
ครับผม
ผู้ช่วยผู้จัดการส่วนกิจกรรมการตลาดค่ะศูนย์การค้า
เชิญครับท่านต่อไปนะครับ
Terminal Twenty-one นะคะ
คุณสุพัชยาเกตประมาผู้ช่วยผู้จัดการส่วนสื่อสารการตลาดศูนย์การค้า Terminal Twenty One ครับผมปรบมือให้ทั้งสามท่านด้วยครับเป็นผู้ที่ทำให้งานดีๆแบบนี้เกิดขึ้นมานะครับผม
ใช่ค่ะ
นี่ครับผมนะฮะก็ ให้พี่ๆสื่อมวลชนจัดภาพได้เลยนะครับว่าจะยืนตรงไหนแบบไหนนะครับ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะ
ครับ
ว่าในงานนี้เนี่ยหลังจากที่คุณมาที่งานวันแรกแล้วซื้อสินค้ารับประทานอาหารกับคุณแม่นะคะ ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับรางวัลต่างๆ
ครับ
รวมมูลค่ากว่า เจ็ดหมื่น บาทจากเราไปด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะครับก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ารางวัลเรามีมากมายนะครับไปเที่ยวต่างประเทศกันนะครับผมไปพักผ่อนในสถานที่ที่สุดชิคกันนะฮะรางวัลที่หนึ่งมีอะไรครับน้องโบครับผม
ค่ะรางวัลที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นห้องพัก สาม วัน สอง คืนค่ะ ที่ไซตรัสกัวลาลัมเปอร์นะคะ ก็จะเป็นตั๋วเครื่องบินไปกลับค่ะจากสายการบินลุฟทันซ่านะคะ พร้อมฟรีแพ็กเกจทัวร์รอบเมืองจาก เค แอล Hop On Hop Off นะคะ และฟรีตั๋ว เค แอล ไอ เอ Express นะคะ รถไฟเป็นรถไฟด่วนจากสนามบินขาเข้า ให้สำหรับคุณแม่คุณลูกเลยนะคะสองท่านค่ะ
ครับผม ครับขอขอบคุณด้วยนะครับผมคุณสุพัชยาเกตประมาผู้ช่วยผู้จัดการส่วนสื่อสารการตลาดศูนย์ค้า Terminal Twenty One นะฮะและคุณปานิสาเมืองแก้วนะฮะผู้ช่วยผู้จัดการส่วนกิจกรรมการตลาดศูนย์การค้า Terminal Twenty One ครับ
ค่ะแล้วก็อีกท่านคุณสมาพรคำชายด้วยนะคะผู้อำนวยการฝ่ายการส่งเสริมการตลาดศูนย์การค้า
ครับผม
Terminal Twenty-one ค่ะ
โอเคนะครับผมอ่าฮะก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับผม
ค่ะ
อ่าขอบคุณด้วยนะครับคุณมีนพิชยาคุณแม่ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะคุณ ค่ะ แล้วก็คุณแม่นะคะของคุณฮั่นด้วยนะคะ
คุณแม่ด้วยคุณท่านด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับครับ
แต่ว่า กิจกรรมเซอร์ไพรส์ของเรายังไม่หมด
ใช่
อย่าฮะ
ใช่
แหมตกใจ อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีมินิคอน
ครับ